nyo zonglui zongti nana ku cha pelamu saay ku u alangpung UVN rakao tu maa na ya chpon tseo teo yaa tu yeng yaa tatpon naa saay mua koko naa pangakotlau waday siay naa yaa tu khalo tseo paa titant yaa pelamu saay kiaa siay laa teo yaa tu yeng naa yaa saay koko naa yaa nyan taa chipungki tu siyaa yaa che pelamu saay raha pao to naa siay laa teo yaa dear yeah. tcs let's get there หุ่นเธอนาคตซึ่งนะเธอมันพุ่งชนจิตจับฝรั่งหรือลูกครึ่งเธอทำฉันอึงกันรังสิบรีบแรล่งไม่ดีร้อดนดน้องและอออไม่ฟังผิดอายกากจะจีบสายฝอจะต,ติดอรออังกฤษอัตลาลิตอติบติอติดใจไม่โลเลเป็นพี่จะพูดได้ค่ด yes no okay s t a t ต,ตัสะละโส,สดพอเจอเธอเริ่มสตาร์ทวีสตไตล์ไรสติแ่อยากสปีก็สปาร์ก 哦哦哦哦哦！Oh, oh, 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 oh. ไอ้การยืน่นงวงภาษาปากงภาษาปากคิดไอ้ที่สอนจะว่าอีสานมาย่อประการให้เจ้าได้ติดอังคิดก็พอว่าเป็นสนิทสนิทฟิตฟิสแต่ไอ้สนใจยุดหนาเลยเปลี่ยนภาษาให้เจ้าได้คิดคิดฮอดเจ้าขะกลายยุ่ไก่ปันใดสิไปทั้งใจเพราะไอุ้๊อยากสีมีแต่ยูไออยากได้ฮู้ก็ไผ่สิ่ไฟให้ไหวสื่สารที่ได้แต่ละมันอาจซีซ่าแต่ไอ้กะว่าเพาะสายละเย็เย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 อยากให้เจ้าได้ฮู้ละเย็ดเยเยไอ้ที่พาเจ้ามวนละเย็ดเยเยถึงไอ้ที่ยังบอกฟังถ้่อยากให้ฟังเย็เยมันก็เหมือนภาพเจ้าก สอบรรจงร่างถ้าได้มีเธอเข้ามาเหมือนเอาสีมาลงภาพอ่ะมันไม่สำคัญว่าเราต่างกันที่เชื้อชาติถ้าได้โอกาสจะไม่พลาดเพราะว่าตัวเธอมันโคตรตัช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  it's got t a t มองทุกอก็เจอว see how tall ก็มศิตาดัลิดาดัลิดาดัลิดายศทกุมาตาอ oh, <shit. S 1> ๋อชสีจันเจตมาให้ลู้คาลิคาจะเปลี่ยนกัไราล้ออ่าทา,ทา,ทานดา,าตัวจีเตาทธาตกลามลงเทากูเปาที่ว่าจีเตาในเก่งเลยจะทต,ตอนเตาฮะให้บริจาคฮะให้บริจาค oh, yeah, Sánh đường nón Có bộ bộ Để bây giờ chọn là ta Chúng có mà lo, Có những bao Để bây giờ ta ta có mà chỉ ta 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 có mà chỉ ta Hãy lưu trả tâm mà Ta chỉ có muốn chi ta Cậu uống lại thì có bóng Con chia của bà na. ไม่ตะลอะสาทะกูให้เตียกูจีให้ด้กูจีให้ลุยริโกให้ลุล้อเธอชีระจอร่องลีโกไปเดียกัดจอไลน์บันนอจะยองลิก็ให้ชันนอแล้วชอชัดจอน้องรังเกลนอจอกันจอสารล้อเจก็เทียลิโนเปชิลื้อเปชิชียอดาลิดาดาลิดาดาลิดายอดฮาทสก๊อตมาชิตาดาลิดาดาลิดา mamachita Hãy subscribe cho kênh Ghiền ไทยจัวลีก็อวดโต้เจมัวกับหมดไตโตลีก็เป็นไปจีโต้เกิดอ่อนเย้าสถานต้นโต้รงลีกอถ้าคงจีโต้ก็รู้จืออยากเห็นยังเขาจะอวดเธอลีก็จีโต้จอตอนเจมัวจอนอกเราเราก็ทักกูทักจีเขารงลีก็กูจีซาโต้ไอเดนโนกูจีโต้โต้จีเทาซาแต่กูจีโบ้เธอเช่าได้ลีก็มาเท้าด่าเต้เอากระหมดชวนลัวยอดจาจอจีก็เกิดตัวย์ Dalida, ya tak Dalida, Dalida. ที่เคยได้ผ่านเข้ามาทุกเวลาที่ผ่านไปเร็วอย่างว่านำพาผมเข้าไปในหมู่บ้านตั้งรากสร้างฐานของตัวเองบ้างได้พบก,กับหญิงนางหนึ่งเมียรักใสยตาผมยังต้องอึ้งจดจำใบหน้าของหญิงนางหนึ่งแค่หนึ่ง,งถึงนางได้ทุกเวลาผมได้พบก,กับเธอเราได้ทำความรู้จักกันพบปากกันเกือบจะแทบทุกวันมันเป็นความสุขที่แสนสั้นผมอยากจะอยู่กับเธอใช้ชีวิตทั้งหมดร่วมก,กันกับเธอแต่มันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ผมนัม้นต้องมาเจอเจอเขารือเรื่องร้ายถึงปีสัตว์คนรักของผมคือปีสัตว์ผมไม่ช่วยจึงปกป้องเธอ ดเพราะไม่อยากจะลาจากชะตาไม่เห็นอย่างว่ามีรแยะระหว่างสองโลกสองทางไม่อาจรวมรวม,ม,มอยู่ได้พยายามแทบตายก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ชาวบ้านต่างทิ้งคำพูดเอาไว้ผมไม่สนจึงรีบพาเธอหนีออกไปวิ่งหนีให้ไกลสุดป่าพงภพยไปรอดกันใหม่ที่ไหนก็ได้ที่ผมไม่ต้องเจอพวกกิส่ร้ายอีก นมีบ้านความสุขของผมไม่ได้อยู่ที่ไหนขอเพียงได้มีเธออยู่ใกล้ๆทุกรอยยิ้มเกิดขึ้นได้ทุกความสุขนั้นก็เกิดขึ้นได้ทุก วันขอให้เธอมีผมไม่ว่าจะเรื่องแย่หรือจนองผมก็พร้อมที่จะผ่านมันไปปัญหาความทุกข์ใดใดทั้งสุขและทุกข์ผมจะรับมันไว้เพราะว่าผมรักเธอไงขอเพียงอย่าทิ้งผมไปทุกเวลาเพิ่งผ่านไปได้ไม่นานนักลาปีศาสตรก็มาถึงบ้านผมรู้จึงได้เชิญเข้ามาร่วมงานกินข้าวอยู่ในบ้านภรรยายผมผมได้เข้ามาหาเห็นักลาปีศาจจึงรีบไล่ผมไม่ทันจะทักถามเหตุการณ์นั้นเกิดสเป็นเด็กเเตัวยัยงเนี่นยใส่หมวกเอตัวยัยง xin anh cũng thoát tuổi anh cơ này sang ngày vào tới nửa phút sáng ngày nay nửa tiếng nói chỉ có giờ để chít tuổi này rồi thì cũng tao thiếu lo nào nhỉ này thì chỉ cũng tao sẽ chót tuổi chọn này là lần này rồi thì sản phẩm tôi nên nó văn bờ tôi này ạ Văn bờ tôi bây giờ lịch tùa này ạ